สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับมาใช้ลูกเล่นของแอปไลน์กันนะครับ แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยด้วยไลน์นะครับ เพื่อนๆเคยใช้ไหมครับ มาลองดูครับ มาลองดูกันเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เราเลื่อนหาข้อความที่เราอยากจะแปลเอาตรงนี้ครับตัวใหญ่นี้เลยครับแคปนะครับผม แล้วก็ไปที่ไลน์นะครับ เราแคปเสร็จ ไปที่ไลน์ของเรานะครับไลน์นี่ครับ วางลงไปเลยครับ ครับ ทีนี้เราก็ตัดเอาเฉพาะข้อความนะครับ จะได้แปลง่ายๆนะครับนี่ตกลงแล้วก็ enter ไปนะครับ เรากดหนึ่งครั้งครับผม นี่ แล้วก็เห็นข้างบนไหมครับตัว A ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมครับ กดเลยครับนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็มากดตรงแปลเป็นภาษาไทยข้างล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แปลแล้วนะครับ แปลว่านะครับ ค้นหานวัตกรรมและประสบการณ์ล่าสุดที่มีใน YouTube เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับผม เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ง่ายมากครับ สวัสดีครับ